แล้ววันนี้นะครับพี่แผนนะฮะก็มาพร้อมกับอีกหนึ่ง Event สุดปังสุดจึ้งนะฮะของจังหวัดนนทบุรีครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้นี่เองนะฮะแต่ขอบอกว่า Event นี้นะฮะพี่แผนเตรียมตัวพร้อมเลยครับสมาร์ทโฟนกล้องโปรนะเรียบร้อยเป็น Event ที่จัดขึ้นสองฝั่งคลองแล้วเราจะมีโอกาสได้นั่งเรือข้ามฟากแล้วการนั่งเรือนี้ก็ไม่เสียเงินด้วยนะฮะแล้วก็มีการจัดงานริมสะพานริมแม่น้ำมีมุมถ่ายรูปเยอะมีมุมให้เรานั่งชิลๆนั่งเรือบนชั้น2ของเรือดูวิวก็ได้ฮะไปดีกว่า
สวัสดีครับ ผมอาจารย์มุ้ยหูทิพย์สื่อผ่านร่างเดินทางผ่านจิต ลิขิตมหัศจรรย์สิ่งที่เรียกกันว่าเมตตาบารมีจากองค์ปู่ฤาษีมหาฤาษีสำหรับทริปวันนี้ไหว้พระให้ถูกที่ทำพิธีให้ถูกทาง เพื่อให้เกิดความสำเร็จทันปรารถนา ในการล่องเรือไหว้พระสองฝั่งเจ้าพระยา จังหวัดนนทบุรี วันนี้เป็นทริปพิเศษกับอาจารย์มุ้ย วันนี้เราจะทำการขอขมากรรมด้วยกัน ซึ่งการขอขมากรรมในครั้งนี้ จะทำให้ทุกคนทุกท่านได้อธิษฐานจิตรวมไปถึงได้ขอขมากรรมอย่างถูกต้อง ถูกที่ถูกทาง เพื่อให้การขอขมากรรมในครั้งนี้สำเร็จและสำลิดผลด้วย โดยเฉพาะกิจกรรมที่เราจะได้สักการะพระประธานณวัดเฉลิมพระเกียรติ ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญที่เราจะได้กราบสักการะ ขอพรเป็นเมตตาบารมี ให้การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว รวมถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย งานวัฒนธรรมสองฝั่งริมน้ำเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ในครั้งนี้ ต้องบอกเลยว่ามีกิจกรรมแสงสีเสียง และความตะการตาบนสะพานมหาเจษฎาบดินทร์และโดยเฉพาะอุทยานเฉลิมพระเกียรติ เรายังมีการแสดงต่างๆ มากมาย ที่จะทำให้ทุกคนได้พบและได้รับชมอย่างมีความสุข รวมไปถึงกิจกรรมตลาดร้านค้า ที่เป็นตลาดย้อนยุคทั้งไทยและรามัน ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าหลายคนหลายท่านที่อยากจะช้อปปิ้งอยากจะทำกิจกรรมเหล่านี้ จะทำให้ทุกคนเพลิดเพลินไปกับการสนุกในครั้งนี้ด้วย และเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมต่างๆ จะมีความสนุกความครื้นเครงแบบไหน อาจารย์เชื่อว่าความประทับใจและการไหว้พระให้ถูกที่ทำพิธีให้ถูกทางเพื่อให้เกิดความสำเร็จทันปรารถนานั้น จะเกิดขึ้นในทริปนี้แน่นอนครับ
สวัสดีครับผมดร.สุเทพอารมณ์รักษ์นะครับจริงๆแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในฐานะของประธานส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยววัฒนธรรมของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยนะครับสิ่งสำคัญจริงๆแล้วก็คือความร่วมมือระหว่างหลายภาคส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาคมการท่องเที่ยวประเทศไทยหรือว่าหน่วยงานองค์กรที่เราจะร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับ
ผมเอกธนัทโชชนะโสพลครับเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวต่างๆนะครับได้ร่วมมือกันนะครับผนึกกำลังกันในการที่เราจะนำพานักท่องเที่ยวนะครับให้มาสัมผัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานวัฒนธรรมหรือการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ